ซาร่ายันยังคบกับวาดิม หากไม่เชื่อกันจะทำแบบนี้ เป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองเป็นพิเศษมาตลอดสำหรับซาร่า คาซิงกินีกับไมค์ พิรัชต์ที่เรื่องราวของทั้งคู่เหมือนจะจบลง หลังจากที่ไมค์ยอมถอนคำร้องยื่นสิทธิปกครองบุตรร่วมกัน พร้อมทั้งจะเก็บเงินไว้ให้แม็กซ์เวลล์เองจนลูกอายุ 20 ปี จะเป็นคนให้ลูกเองในตอนนั้น แต่เรื่องราวนี้ก็ดูเหมือนจะไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อมีทั้งหนุ่มปริศนาออกมาโพสต์ถึงซาร่า คลิปเสียงไมค์และซาร่าทะเลาะกัน แชทหลุดซาร่าและวาดิม ที่ดูมีการทะเลาะกันจนมีข่าวลือว่า ฝ่ายชายเทซาร่ากลับประเทศ แต่ซาร่าบอกว่ายังคบกันดีอยู่ เพียงแต่ตอนนี้ฝ่ายชายไปทำงานต่างประเทศ โดยสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ยังกลับมาไทยไม่ได้ และมีแพลนจะแต่งงานกันในปีหน้า หลังจากเลื่อนมาจากวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2020 เหตุเพราะสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย นอกจากนี้ครอบครัวบันเทิงออนไลน์ได้เผยว่า ซาร่าพูดว่า ถ้าหากคนยังไม่เชื่อ ก็อาจจะต้องวิดีโอคอลคุยกับวาดิมและลูกสาว และอาจเป็นคลิปวิดีโอออกมา เพื่อยืนยันอีกทางว่ายังคบกันดี ส่วนทางฝั่งของวาดิม ซาร่าก็เล่าให้ฟังว่าได้คุยถึงเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นบ้างแล้ว ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องถึงได้ใหญ่โตขนาดนี้ และบอกว่ามีคนส่ง direct IG ไปถามเขาเยอะมาก เธอก็ได้แต่พยายามบอกเขาว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องตอบโต้ใคร อย่าเสพข่าวเยอะ